สูงลงสตาร์ตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆของทีมงานส.ราชวงศ์จงโชคดี
3 2 1ไป
ล่างให้งามๆ
โอ้ยแอบลาเอ้ย จะไม่เห็นให้เสียวใครหักน้ำ
50วางหางเรียบร้อย เพชรตะวันฟาร์มร่วมกับส.ราชวงศ์ วันยังติดตลอด อยากดันตัวเด้อ การเผาอีกอยากมีการดันจักน้อยนะครับ วันกะยังติดบางๆ เลข30 60 พอธรรมดานะครับ100ผ่านไป วันกะยังติดยังหนา วางตัวได้ดีครับแต่องศาสิพ่อบอครับ ใส่หัวเป็นตัวโยกเบาๆ หางดี เบื้องต้น ส่วนติดได้มากหน่อยซ้ำไหนติดตามครับ
แต่ตัวใหญ่นะ
เป็นบั้งไฟที่อยู่ตรงๆนะครับ
ใหญ่อยู่ตรง
ๆแล้วกับมันแนมยากจังน้อยนะครับแต่เบิ่งมันหลุดหมอกหลุดมาออกมามันโตใหญ่ซ้ำใดนะครับ
แต่ว่าตัวใหญ่น่ะแต่ว่ามันเบา ลงบอกไก่นะครับลงบอกไก่ลงไก่ๆเฮาเนี่ยละ
170ผ่านไป
มันสิลงมองมันจุดขึ้นนี่หือไดปู
ตกใส่หัวไพ่ดำให้กูเบิ่งเนี่ยนะ
<laughs> โอ้ ลงบอกไก่ลงบอกไกล
เดี๋ยวหลุดหมอกหลุดม่านออกมาพี่น้องกันจังเบิ่งน้ำกันนะครับ
เบาดีเบาดี
200ผ่านไป
ขออนุญาตเด้อพี่น้องแฟนทั้งตำก็ได้เพิ่นให้มา ก็เลยได้เว้า
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆ เกิดตัวในป่าน้ำเงินพื้นเดียว
ผู้มาให้ประกาศหาข้าวเดียวเดี๋ยวเบิ่งบั้งไฟข้าวเดียว
200ครับ40ผ่านไป คอยโยกคอยหมุน ตีเป็นวงแคบๆ เบิ่งพื้นขาวๆล่างๆที่อยู่ใต้ควันสามเหลี่ยมลงมานะท่าน บอกที่มีขาวล่างๆนั่นคือตำแหน่งหางนะครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆเหลื่อมภาพ280ผ่านไป แค่บ่เป็น
นะ เบิ่งนะครับเบิ่ง
กำลังสิเกิดกระมองขาวหนาๆแจ่มๆครับขาวแจ่มขึ้นนะครับ เวลาในตอนนี้ขยับมาที่300ผ่านไป จากหันลงมา อีก70วิ น่าจะนะครับ หางด้านขวาหัวด้านซ้าย320ผ่านไป สวยงามมากๆ30กลับมาแล้ว เลข60นี่บอกพี่บอกน้องว่า หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ในขาวแจ่มๆครับ350ผ่านไป เบิ่งเลข70ไปหา80นะครับ ในโรงเรียนเลยนะครับนี่65ผ่านแล้วนะครับ คอยโยกคอยลดระดับ70ผ่านไป เบิ่ง80ไปหา90นะครับ ยังทำเวลานะครับ ลดระดับ ตามลงมา ตึง385